เนี่ยเรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยร้อนก็ร้อน
ก็เราไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นี่นะแล้วมันจะเย็นได้ไงล่ะ
โอ๊ยนี่ก็กวนอยู่ได้เชอะ
ไม่ไหวจริงเลย ไปปะเอากระเป๋าไปเก็บได้ละ
เออเออ เฮ้ยดูนั่นดูนั่น
ไหนไหนไหน
เอาเรียบร้อยได้นั่นนั่น
โอ้ยเนาะไปไปนั่งพักตรงไหนสักก่อนไป วันยิงตัวพวกนี้
เมื่อกี้เล่นว่าหรอเล่นด้วยดีน่าสนุกจัง
เขาสิไปสีเขาเมื่อแรกแกสิมาเรียนไหม
เฮ้ยพวกนายจะไปสีข้าวเหรอตอนเด็กพวกเราก็เคยทำนะให้พวกเราไปช่วยไหม
ก็ดีตัวละจอบมีหมูใหม่ไปซอยไหม
ไปสั่น
นี่นี่ พวกเธอชื่ออะไรกันอะ
ไอ้นี่ชื่อจอบ ไอ้นั่นชื่อรอด ส่วนไอ้นั่นชื่อจ่อยส่วนเราอ่ะชื่อ
จุ๊จู
เราเชอรี่นะ
ส่วนเราหมอก
โอ้ย หูหนูอ่ะ ไปหาหนูไป
จุ๊จุ๊เพียน เป็นแต่ไหนเพื่อนเนี่ย
เข้ามาบนแต่ไหนวะเพื่อน
แนวไหนละเพี้ยน
เอาจังสี่ซะมื้ออื่นเฮาจังมาใหม่
ไปไปเอาไปบุญบังเอาเอา
ไปแล้ว
ไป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 
ไปเลยเพื่อน
มาร์คพรุ่งนี้ก็กลับแล้วอ่ะไม่อยากกลับเลย
ครับแล้วที เสียบ่มาก
อืมอร่อยมากเลยเพื่อน
โอ้สูงเดียววะ รอด แล้วบ่ปิ้งหนูไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วถาข้าวนึง
โห นี่เหรอปิ้งหนูน่ะ ดูน่ากินจังเลยนะเพื่อน
ถาเบิ่งเลยเลยแซ่บแน่นอน เมนูพิเศษมาละเพียน
ใส่มาซิมกันนะ อืมแซ่บตัวล่ะ
ห่วยบ่ว่าน้องเขาเห็นมาเองเว้ยเพียน
เสลี่ย ใส่ละเมนูสิมาให้ซิมไหม
มาแล้ว นี่ไก่ทอดแล้วก็สปาเกตตี้สูตรเชอรี่
โอ้แซ่บตัวละวะ
อืม ให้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 
นี่อะไรอ่ะ หนูเหรอ อืม ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าขาย อืม
อร่อยเลยอ่ะ
อ่าใช่เป็นมื้อค่ำที่อร่อยจริงๆเลย
แซ่บเนาะ ปวดแสบว่าไก่ผู้ใดเฮ็ดวะ
มาร์คได้แล้ว
มาแล้วครับ เมนูอร่อยๆ signature ของทางร้านเราครับ เมี่ยงหนูนาครับผม เชิญรับประทานได้เลยนะครับ